เป๊ป กวาร์ดิโอลาหลังเกมบอกเลยยกย่องสปิริตลูกทีมมากว่าสู้จริงๆ แล้วก็กลับมาคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้นะคะ คือถามถึงฟอร์มการเล่นนักข่าวก็ถามว่าเฮ้ยมันต่ำกว่ามาตรฐานหรือเปล่า
อืม
เป๊ปก็บอกว่าคุณคู่แข่งคือทีมอะไร
เออจริง
คือไลป์ซิกซึ่งก็หลังๆการันตีมาแชมเปี้ยนลีกตลอด
อืม
แล้วก็เข้ารอบแบบคือเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายตลอดใน 5-6 ปีที่ผ่านมา
อืม
เพราะฉะนั้นคู่แข่งเรานี่คือเก่งนะ แล้วก็แต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวซิตี้เองเนี่ยคือเปิดพื้นที่ในเกมรับมากเกินไป แล้วก็เอาชนะในการเข้าปะทะไม่ค่อยได้
พลาดลูกแรก
มันก็เลยเป็นปัญหาจริงๆก็
เป๊ป
เขาไม่มั่นใจด้วยนะเขาบอกเขาไม่มั่นใจจริงๆว่าทีมจะกลับมาได้ แต่พอคือครึ่งหลังลงเล่นเนี่ยมันดีกว่าครึ่งแรกมากไงก็
ก็ไปโดนด่ามาไง
แต่ ไปโดนด่ามาแต่ครึ่งหลังก็มีบางช่วงที่ไม่ค่อยโอเค ซึ่งบางจังหวะเขามองว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่สุดท้ายก็เอาชนะได้แล้วก็หวังว่าลูกทีมเนี่ยจะได้รับบทเรียนจากเกมนี้ บท <laughs> โอ้โห
ผลเรียนก็คือโดนนำ 2-0 นั่นแหละ
ใช่
ไม่แต่ว่านักข่าวไปถามเป๊ปเนี่ยจริงๆคุณผู้ชมก็ต้องให้ความเป็นธรรมนิดนึงนะย้อนกลับไปเนี่ย คำถามแรกแหละเสมอเชลซี 4-4 เขาบอกทำไมโดนเชลซี4ลูกเป๊ปบอก
อืม
that's Chelsea
อ่า
นั่นเชลซีนะ
ใช่
พักเบรกทีมชาติมาเจอลิเวอร์พูล นี่เจอไลป์ซิก
ใช่เจอแต่
คือคิดว่าซิตี้นี่ เล่นเกมอยู่มั้ง
คือเขาเก่งแต่ก็ต้องยอมรับว่าเจอเกมหนักๆติดๆกันอ่ะมันก็ต้องใช้แรงพละกำลังมากขึ้นอ่ะ
ใช่ โอ้โห คือชีวิตจริงครับไม่ได้ edit เกมในวินนิ่งนะ
<laughs>